ไปไป
ไม่เคยจับกบ
มาเร็วอย่าไปจับ
หนูเคยจับกบ
เนอะ
แต่เอาถุงมือ
ระวังรถระวังรถลูก
กินกบแม่เลย
อันนั้นเขาไม่เรียกว่ากบลูกอันนั้นเขาเรียกว่าคางคกไหมไอ้ที่อยู่บ้านน่ะ
ใช่ พ่อฟิว
<laughs> ดูมันทำดูมันทำ
อะไรก็ไม่รู้
เออยืนแบบ เอาเขาเปิดประตู อ่ะลงลงลง ไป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 เดินไปเร็วเร็ว อร่อยไหม
น้ำส้มเติมพลังก่อน
อืม อายายเดินไปไกลแล้วมั้งนี่ลูก
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็เลยเต้
นี่อยากกินกล้วยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เอาอันใหญ่ อันอันที่เขียวลูกเขียวๆมันคือหมา
เออมันคือหมากใครจะเคี้ยวล่ะลูก
ใครจะเคี้ยว
ไปไปไป
ก็ยายไง
ไป
อืม อืม
อะไร
อยากกินน่ะกล้วย
อยากกินอะไรอยากกินกล้วยไหนกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอันใหญ่ไม่กิน
แล้วไม่กินแตงโมเหรอลูก
ฮะ
กินแตงโมไหม
ไม่กิน
ไม่กิน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อ
เลือกบรอกโคลี่ไหม
เอาบรอกโคลี
เฮ้ยอย่าไปจับ
เอาจานจานนี้เนาะ
อือหือหนูอยากชอบกินบรอกโคลี่มากเลย หนูก็ชอบ แต่ถ้าทำภูใหญ่เกินน่ะหนูก็จะกินไอ้ดอก
เอาจานนี้ค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมบ๊อบบี้
เออจานนั้นแหละ
จากนั้นก็ถือว่าเป็น
เอาใหญ่แม่ เอากุ้งเหรอ
เอา
ไม่หนูจะเอาบรอกโคลี
บรอกโคลี่
เหนื่อยยัง
ไม่
กี่บาทอ่ะ
โห ไม่ตกอีกแล้ว
ห้าสิบเออพ อดีเลย เอาใจแม่ค่ะแม่
มันตายเลย
ไป ไปโอ้ย
มีตัวที่ตายด้วย จ้าลูกมันเหนื่อย ไส้มันออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปไหนไอ้ยายแปลดอกกระหล่ำอยู่
เนอะ เด็กน้อยมาดูเฉยๆแต่ก็อยาก
ทำไมไม่กินนมโรงเรียนล่ะลูก
ไม่รู้
เนี่ย
โอวันติง
กินกล้วยแล้วซื้อกล้วยแล้ว ไป
โอวันติง
ไป ไป
หนูได้ซื้อของหลายอย่างตั้งสามอย่าง
ไปดูดิยายได้นั่นยัง
เฮ้ยอยากซื้อของเล่น เอาไปเที่ยวซื้อขนม พอแล้วที่บ้านตัวเองซื้อตั้งเยอะตั้งแยะ ข้างบนหนูขึ้นไปได้นะป้าบิ๋ว
อ้าวไหนยายอ่ะ
ไม่ได้ มันปิดของหมดแล้ว
ได้ยัง ได้แล้ว ไปกลับบ้าน
เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมา